คลิปนี้เราจะมาอธิบายเรื่องลูกสูบ ระหว่าง เครื่อง สองพันห้าร้อย และเครื่อง สามพัน ว่าจุดแตกต่างของมัน ผิดกันที่ตรงไหน เพื่อเป็นแนวทาง และเป็นความรู้สำหรับ ใครที่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย อยู่แล้วอยากอัพ ซี ซี ให้เป็น สามพัน ว่าสามารถ ใส่ได้ เลยไหม นะครับส่วนตัวผมเองก็คือ รถผมเป็น สองพันห้าร้อย คันที่ผมแข่งอยู่ก็คืออัพเป็นเครื่อง สามพัน แล้ว ก็เลยมา อธิบายให้ฟังว่าจุดแตกต่างของลูกสูบ เครื่อง สองพันห้าร้อย และเครื่อง สามพัน เนี่ยมันจะ สามารถ ใส่ด้วยกันได้เลยไหมและจุดแตกต่างมันมีอะไรบ้างวันนี้เราก็เลยมาทำคลิปเพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆ ที่ยังไม่รู้และอยากรู้ถ้าคนไหนรู้แล้วก็ ก็ช่วยกัน ให้ความรู้มานะครับเพื่อจะได้ให้ ให้ ความรู้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยว่าระหว่าง ลูกสูบสองพันห้าร้อยกับลูกสูบสามพันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ก่อนที่เราจะไปดูลูกสูบเราจะมา ทำความรู้จักกับรหัสเครื่องยนต์ของเขาก่อนถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ย รหัสเครื่องของเขาก็คือ สี่ เจ เค หนึ่ง อันนี้คือรหัสเครื่องยนต์ของเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เนี่ยรหัสของเขาก็คือ สี่ เจ เจ หนึ่ง อันนี้คือรหัสของเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ระหว่างข้อแตกต่างระหว่างลูกสูบ สองพันห้าร้อย และ สามพัน นะครับว่าจุดแตกต่างของเขา มีตรงไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ ลูกสูบของ สองพันห้าร้อย ก่อน เดี๋ยวเราให้ดูก่อนแบบผิวเผินนะครับอันนี้คือ ลูกสูบของ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นลูกสูบของ สามพัน เปิ๊บเปิ๊บเดี๋ยวเรามา ยกคู่กัน นี่แบบนี้จุดแตกต่างของเขาก็คือถ้าเป็น ของ สองพันห้าร้อย เนี่ยคือลูกหลุมจุดระเบิดก็คือตรงนี้หลุมกลางคือหลุมจุดระเบิดของเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ยลูกเขาจะหลุมเขาจะเล็กกว่าแล้วลูกสูบคือความยาวของลูกสูบเนี่ย จะยาวกว่าแต่ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน เนี่ย หลุมตรงนี้จะโตกว่าแล้วลูกจะสั้นกว่าเดี๋ยวเรามา ให้เราดูคู่กันนี่แบบนี้ก็คืออันนี้คือ สามพัน ก็คือหลุมจะโตกว่าแล้วลูกจะสั้นกว่า หลุมคืออันนี้ ความ หลุมคืออันนี้นี่นะครับ หลุมคือตรงกลางนะครับ แล้วก็ความโต ความโตเนี่ยมันจะเท่ากันก็คือความโตของขนาดลูกสูบเนี่ย มันจะเท่ากัน แต่ว่า ความยาว ของลูก สองพันห้าร้อย จะ ยาวกว่านะครับ แต่ว่า ถ้าจะอัพเป็น สามพัน ก็คือสามารถ ใส่ได้นะครับ ก็คือใส่เป็นลูก สามพัน ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ รายละเอียดของเรื่องลูกสูบคร่าวๆมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครจะอัพเป็น สามพัน ซีซี จริงๆเนี่ย มันจะต้องมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปบอกในคลิปต่อๆไปนะครับว่าถ้าจะเป็นเครื่อง สามพัน จริงๆเนี่ย มันจะต้องนอกจากลูกสูบแล้วมันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วงบประมาณที่ ที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับวันนี้เรื่องลูกสูบก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง AMY Racing เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ และการเลือกซื้ออะไหล่ได้อย่างถูกวิธี